บทที่ 7556 ความอดทนของอูปัวหลินเริ่มมาลายหายไปทีละน้อย ตอนนี้เขาอยากจะพุ่งตัวเข้าไปด้านในด้วยตนเอง เพื่อสะกดคนทั้งหมดไว้ใต้อานัตและเผด็จศึกให้จบภายในเวลาที่สั้นที่สุด ทว่าคิคุจิ โคเฮผู้ซื่อสัตย์รีบห้ามเขาไว้พลางเตือนสติ ท่านปรมาจารย์อย่าเพิ่งวู่วามครับ การที่รัศมีเรดาร์ของพวกมันกว้างขนาดนี้ พิสูจน์ได้ว่าพวกมันเข้าสู่สภาวะเฝ้าระวังระดับสูงสุดแล้ว ไม่แน่ว่าข้อมูลเรดาร์และกล้องวงจรปิดทั้งหมดอาจจะถูกอัปโหลดให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาแบบเรียลไทม์หากท่านลงมือตอนนี้ทั้งที่คนยังไม่ทันเข้าไปถึงข้างในวิดีโอจากกล้องวงจรปิดคงส่งถึงเพนตากอนไปก่อนแล้ว และหากพวกมันล่วงรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของท่าน ท่านจะยิ่งลำบากกว่าเดิมหลายเท่าครับ อูปัวหลินกัดฟันถาม แกบอกเองไม่ใช่หรือว่าพวกมันสื่อสารง่าย แล้วทำไมจู่ๆถึงได้ระแวดระวังขนาดนี้ คิคุจิส่ายหน้า ท่านปรมาจารย์เรื่องนี้ผู้น้อยเองก็คิดไม่ตกจริงๆครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานีวิจัยต่างๆในแอนตาร์กติกานั้นดีกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเสียอีก เพราะบนพื้นฐานของความเป็นพันธมิตรระดับประเทศแล้ว ในทวีปแอนตาร์กติกาเรายังมีความรู้สึกของการเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ปกติถ้าเราไปสถานีวิจัยอเมริกา แค่รถขับไปถึงหน้าประตูพวกเขาก็จะออกมาต้อนรับเราฝูงใหญ่แล้ว ไม่เคยมีครั้งไหนที่จะระวังตัวแจขนาดนี้เลยครับ อูปัวหลินขมวดคิ้ว หรือว่าเรื่องของอูฮานกงจะหลุดไปถึงหูพวกมัน คิคุจิเองก็มีสีหน้ามึนงงไม่แพ้กัน ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ พวกเราทุกคนต่างถวายหัวยอมตายเพื่อท่านปรมาจารย์ ไม่มีทางที่จะทำข่าวรั่วไหลไปได้อย่างแน่นอน อูปัวหลิน นี่มันแปลกเกินไปแล้วอะไรกันที่ทำให้พวกมันต้องตั้งการ์ดสูงขนาดนี้ ในขณะที่อูปัวหลินกำลังฉงนใจและไม่รู้จะเริ่มลงมืออย่างไรดี ทันใดนั้นบนท้องฟ้าก็ปรากฏลำแสงสองสาย และพุ่งตรงเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เครื่องบินลำเลียงของสหรัฐอเมริกามาถึงแล้ว ภายในเวลาเพียง2 ชั่วโมงเศษเครื่องบินของพวกเขาก็เร่งเครื่องยนต์เต็มสูบ บินจากฐานทัพในอเมริกาใต้มาถึงเหนือน่านฟ้าแอนตาร์กติกา คิคุจิโคเฮเห็นเครื่องบินลำนั้นก็อุทานออกมาด้วยความตระหนก สวยแล้วครับ ท่านปรมาจารย์เครื่องบินของอเมริกามาแล้ว อูปัวหลินถาม เครื่องบินอเมริกาบินมาแอนตาร์กติกาในเวลาแบบนี้ได้ด้วยหรือ คิคุจิกล่าว สายการบินพลเรือนหรือเครื่องบินโดยสารทั่วไปย่อมทำไม่ได้แน่นอนครับ แต่เครื่องบินที่สามารถบินมาถึงน่านฟ้าแอนตาร์กติกาในฤดูกาลนี้ได้ โดยไม่มีข้อยกเว้น ย่อมต้องเป็นเครื่องบินทางการทหารเท่านั้นครับ อูปัวหลินตกใจสุดขีด หมายความว่ากองทัพอเมริกามาที่นี่งั้นหรือ พวกมันมาทำอะไรกัน คิคุจิส่ายหน้า ผู้น้อยก็ไม่ทราบว่าพวกมันมาทำอะไรที่แอนตาร์กติกา แต่ความรู้สึกของผู้น้อยบอกว่าพวกมันดูเหมือนจะมาสนับสนุนสถานีวิจัยแมกเมอร์โดครับ อูปัวหลินขมวดคิ้วแน่น พวกมันมาสนับสนุนสถานีแมกเมอร์โด งั้นแกจะสื่อว่าคนที่พวกมันกำลังเฝ้าระวังอยู่ ก็คือพวกเรางั้นหรือ ใช่ครับ คิคุจิพยักหน้า พวกมันต้องมองว่าเราเป็นเป้าหมายที่ต้องป้องกันตัวด้วยแน่นอน อูปัวหลินสบถด่า แม่งเอ๋ย อยู่ดีๆ พวกมันจะมาเครียดอะไรขนาดนี้ ในขณะที่กำลังพูดอยู่ประตูท้ายเครื่องบินก็เปิดออกร่มชูชีพจำนวนมาก ค่อยๆ เบ่งบานออกมาจากท้ายเครื่องคิคุจิหน้าถอดสีด้วยความหวาดกลัว นั่นมันหน่วยรบส่งทางอากาศ อเมริกามันบ้าไปแล้ว สนธิสัญญาแอนตาร์กติกาไม่อนุญาตให้ประเทศใดส่งกองทัพ และขนส่งอาวุธเข้ามา แต่นี้พวกมันถึงกับส่งหน่วยพลร่มโดดร่มลงมาเลย พูดไม่ทันขาดคำเสียงพรึบพรับก็ดังขึ้นร่มชูชีพขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่าร่มชูชีพปกติหลายเท่าตัวพลันกางออก คิคุจิถึงกับขาอ่อนแรง ท่านปรมาจารย์อีกฝ่ายมาแบบไม่เป็นมิตรแน่ๆครับ พวกมันถึงขนาดขนยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ลงมาที่นี่ด้วย อูปัวหลินโกรธจนอกแทบระเบิด เขาต้องนั่งรถลุยหิมะ โยกเยกหัวสั่นหัวคลอนอยู่หลายวันกว่าจะมาถึงใกล้สถานีแมกเมอร์โด เห็นอยู่รำไรว่าใกล้จะถึงเป้าหมาย แล้วแท้ๆ ใครจะไปนึกว่าจู่ๆอเมริกากลับส่งกองทัพมาตัดหน้าเสียอย่างนั้น งานนี้อูปัวหลินเจอต่อเข้าเต็มๆ แผนน้ำมันหายของเย่เฉินส่งผลกระทบต่อเนื่องเหมือนโดมิโน จนตอนนี้กลายเป็นศึกระหว่างยอดฝีมือระดับปรมาจารย์กับหน่วยรบพิเศษ สหรัฐอเมริกาไปเสียแล้ว บทที่ 7557 ในสถานการณ์เช่นนี้ต่อให้จะฝืนบุกโจมตีไปก็ไร้ความหมาย เพราะสิ่งที่อูปัวหลินต้องการคือการเข้าควบคุมเจ้าหน้าที่วิจัยของสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดมาเป็นพวกโดยไม่ให้เกิดการแหวกหญ้าให้งูตื่น ทว่าหากอีกฝ่ายเริ่มระแวดระวังตนเองแล้ว ต่อให้เขาพุ่งเข้าไปควบคุมทุกคนได้ในตอนนี้ กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ย่อมจะส่งกำลังเสริมตามมาไม่ขาดสาย ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ตัวเขาเพียงคนเดียวจะรับมือได้ไหว เขาจึงหันไปถามคิคุจิโคเฮว่า ตามความเห็นของแกเราควรทำอย่างไรต่อไป คิคุจิโคเฮตอบ โดยไม่ต้องเสียเวลาคิด วิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือรีบถอนตัวครับ อย่าไปปะทะหักหานกับอเมริกาตรงๆเลย อูปัวหลินเดือดดาลในอกตวาดถามด้วยความโกรธ แกจะบอกว่าทริปนี้เรามาเสียเที่ยวอย่างนั้นหรือ คิคุจิพยักหน้า ท่านปรมาจารย์ครับ มาเสียเที่ยวยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้คือเป้าหมายของอีกฝ่าย อาจไม่ได้มีแค่การปกป้องสถานีแมกเมอร์โด หากพวกมันไล่ตามเรามาเพื่อซักไซ้เอาความจริง เรื่องที่อู่หานกงย่อมต้องถูกเปิดโปงแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้น อูปัวหลินก็ไม่ลังเลอีกต่อไป เขารีบเร่งเร้าทันที เร็ว รีบกลับลำถอยทัพ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะอย่างไร เราจะเสียทั้งขึ้นทั้งล่องไม่ได้เด็ดขาด อู่หานกง คือรากฐานของอูปัวหลินในทวีปแอนตาร์กติกา การมีกลุ่มเจ้าหน้าที่วิจัยญี่ปุ่นเหล่านั้นคือหลักประกันพื้นฐานในการบรรลุเป้าหมายการสำรวจของเขา ที่เขาคิดจะแผ่ขยายอำนาจและเพิ่มจำนวนคน ก็เป็นเพราะทีมวิจัยญี่ปุ่นที่มีอยู่ทำงานจนเต็มขีดความสามารถแล้ว ดังนั้นเขาพอจะยอมรับความพ่ายแพ้ในการขยายอำนาจครั้งนี้ได้ แต่เขาไม่มีทางยอมให้ความล้มเหลวครั้งนี้ สั่นคลอนความมั่นคงของอูหานกง วังเหมันของเขาเป็นอันขาด ขบวนรถลุยหิมะ จึงรีบหยุดและกลับตัวทันที พร้อมกับมุ่งหน้าวิ่งกลับไปทางเดิมอย่างสุดฝีเท้า ในขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารสหรัฐอเมริกาบนเครื่องบินลำเลียงลำแรกก็ได้รับรายงานจากสถานีวิจัยทันที บนจอเรดาร์รถไม่กี่คันที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาได้กลับลำหนีไปหมดแล้ว ผู้บัญชาการสหรัฐอเมริกามีสีหน้าเคร่งเครียดกล่าวเสียงเย็น หนีเร็วขนาดนี้ยิ่งพิสูจน์ว่าพวกมันมีพิรุธ ให้กำลังพลทีมสนับสนุนที่2เร่งมุ่งหน้าไปดักรอที่เส้นทางบังคับในขากลับ ส่วนฉันจะนำหน่วยซีลที่เหลือและคณะเกลี้ยกล่อมญี่ปุ่น เปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าสู่สถานีโชวะของญี่ปุ่นทันที ทิ้ง M142 ไว้1เครื่องเพื่อป้องกันสถานีแมกเมอร์โด ส่วนอีก2เครื่องไม่ต้องเอาลง ให้ตามฉันไปที่สถานีโชวะ วาตานาเบะโกโร่ได้ยินดังนั้นหัวใจก็เต้นรัวด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นกับตาว่ามีการส่งหน่วยซีลลงไปแล้วประมาณ 50 นายพร้อมรถหุ้มเกราะลำเลียงพลอีก2คัน หากยังจะลากคนและยุทโธปกรณ์ที่เหลือทั้งหมดไปที่สถานีโชวะอีกแล้วก็ พลังทำลายล้างนี้มันมาก พอจะระเบิดสถานีโชวะให้ราบเป็นหน้ากองได้หลายรอบเชียวล่ะ หากเกิดการปะทะขึ้นจริงๆ พวกอเมริกันไม่เปิดฉากฆ่าล้างบางเลยหรือ เมื่อคิดได้ดังนี้เขาก็รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างยิ่ง กลัวว่าสถานการณ์จะบานปลายจนเกินควบคุม ยุทธศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาวางไว้ในตอนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนญี่ปุ่นอีกต่อไป คำสั่งจากเพนตากอนคือ 1. ต้องมั่นใจในความปลอดภัยของสถานีแมกเมอร์โด และ 2 บนพื้นฐานความปลอดภัยนั้น ให้ดำเนินการจับกุมเจ้าหน้าที่วิจัยญี่ปุ่นทั้งหมดทันที โดยต้องเค้นเอาคำตอบใน 2 ประเด็นให้ได้ คือ 1. ทำไมพวกมันถึงกบฏ และ 2. พวกมันแยกย้ายกันไปทั่วแอนตาร์กติกาเพื่อตามหาความลับอะไรกันแน่ หากมีความลับล้ำค่าที่ไม่มีใครล่วงรู้อยู่ที่นี่ เพนตากอนย่อมไม่มีทางปล่อยให้ความลับนั้นหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาเด็ดขาด ดังนั้นในเมื่ออู่ปัวหลินเลือกที่จะหนี ภารกิจของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นการโอบล้อมจับกุมเจ้าหน้าที่วิจัยญี่ปุ่นทุกคนในทันที อู่ปัวหลินกำลังหนีเสือ แต่ดันจะไปปะทะกับจระเข้ที่ดักรออยู่ข้างหน้า แผนของเย่เฉินได้ผลเกินคาดจนตอนนี้กลายเป็นปฏิบัติการระดับโลกไปแล้ว อู่ปัวหลินจะหนีรอดจากการโอบล้อมของกองทัพสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ หรือเขาจะยอมใช้พลังปราณปะทะกับเครื่องยิงจรวด M142 โปรดติดตาม